นี่คือ The Jungle Rider Station ที่เชียงใหม่ ในหมู่บ้านแม่เหียใน ซึ่งอยู่ในป่าที่อยู่ในเมืองนะ ส่วนนี่คือรถ MG EP ซึ่งเป็นรถของทีมงานเป็นรถไฟฟ้า ขับมาจากแม่ทาที่ลำพูน เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์กันสดๆเลยว่าใช้พลังงานอะไรต่างๆเป็นยังไง อันนี้ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะแต่เนื่องจากเราทำรถไฟฟ้าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมานะ มาสัมภาษณ์ทีมงานกันสดๆเลยสวัสดีครับวี วีนี่ก็เป็นคนแรกๆนะที่ใช้
สวัสดีครับพี่
MG แซด เอส อี วี อาจถามสดๆเลย ขับจากไหนมาถึงที่นี่
ครับผม อ่าผมขับจากแม่ทาลำพูนครับ
ใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่
มา ประมาณถ้าใช้ผมใช้ความเร็วอยู่ประมาณเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับใช้ใช้ระยะเวลามาสี่สิบห้านาทีนะครับ
เออ สี่สิบห้านาที
ครับสี่สิบสี่สิบห้าประมาณนี้ครับ
แล้วระยะทางเท่าไหร่
ระยะทางโดยรวมมาถึงจุดนี้น่าจะประมาณหกหกสิบโลได้ครับ
โอเคแบตเตอรี่นี่เป็นยังไงบ้าง
ครับ
หลังจากใช้มาถึงตอนนี้
เอ
ลดล่งเท่าไหร่ยังไง
อ ถ้าระยะทางนะครับถ้าถ้าไปแต่ละขาประมาณสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
เพราะฉะนั้นไปกับ หกสิบคูณหกสิบ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล
ใช่ใช่ครับ
ก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่
ใช่ครับพี่
มีอาการหน่วงอาการแรงไม่พออะไรบ้างไหมระหว่างทาง
ประมาณ ไม่มีนะครับเสมอต้นเสมอปลายครับตลอดทาง
ขับความเร็วสูงสุดได้เท่าไหร่ เท่าที่เคยขับมาคันนี้
เอ่อผมขับคันนี้ก็ยังไม่เคยเหยียบเกินร้อยหกสิบนะครับ
อืม
ยังไม่เคยเหยียบเกินนี้ครับ
ถ้าไปใกล้ๆหนึ่งร้อยหกสิบแล้วอาการจะเป็นยังไง
เอ่อตัวรถหนักครับตัวรถเนี่ยมันหนักอยู่แล้วมันก็จะไม่ไม่ได้สัมผัสอาการวอกแวกอะไรครับขับเร็วก็ถือว่านิ่งดีครับ
อ่า โอเค ทีนี้การใช้งานจริงอ่ะของ V เนี่ย ไกลสุดเนี่ยคือ สองร้อยเก้าสิบ กิโลใช่ไหม ที่เคยทำมา
ใช่ใช่ครับผมเคยขับไป
จากไหนไปไหน
จากแม่ทาไปเอ่อปางมะผ้าครับ
เหรอ อ่าปิดเพลงแป๊บนึง
ครับ ขับไปปางมะผ้า
แม่ทาไปปางมะผ้าที่แม่ฮ่องสอน
ใช่ครับ ปางมะผ้าแม่ฮ่องสอนครับ
ซึ่งมันเป็นภูเขาชันใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมีการรีเจนช่วยด้วยหรือเปล่าตอนขาลง
ก็ตอนที่ก่อนที่จะถึงปลายทางก็มี regen เพิ่มช่วยบ้างแต่ก็ได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็เพียงเพียงพอให้ถึงปลายทางใช่ครับ
สองร้อยเก้าสิบกิโลเลยเหรอ อ๋อ โอเค สองร้อยเก้าสิบกิโลนี่คือไปปางมะผ้าแล้วก็กลับมาที่แม่ทาเหมือนเดิม
ไม่ครับขาเดียวครับสองร้อยเก้าสิบโลใช่ครับก็แบตหมด
อ๋อขาเดียว แล้วพอไป พอไปถึงแบตเหลือเท่าไหร่
แบตน่าจะเหลือประมาณสิบสามเปอร์เซ็นต์
แล้วทำยังไงต่อหลังจากนั้น
ก็เสียบชาร์จที่นั่นครับนอนนั่นคืนหนึ่งแล้วก็กลับครับทำธุระ
อ๋อ ก็คือชาร์จ ชาร์จ overnight คือชาร์จไฟบ้านเลย
ใช่ครับ
พอชาร์จคืนหนึ่งวันรุ่งขึ้นตื่นมาเต็มไหม
เต็มครับ
โอเคเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้งานจริงๆก็ได้ประมาณสัก สองร้อยเก้าสิบ กิโล อันนี้หมายถึงว่าโหดๆเลยนะ
ใช่ครับ ใช้งานเรียกว่าใช้งานสถานะที่เป็นแบบปกติแทนเครื่องยนต์นะครับจะเร็วก็เร็วช้าก็ช้าตามคนอื่นเขาอะครับ
เออ แบบไม่ต้องกังวล
ใช่ครับ
ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ กิโล
ใช่ครับ
แล้วเคยทดสอบระยะทางไกลสุดไหม
ก็ผมทดสอบโดยการใช้ปกติเนี่ยแหละครับไปใช่ครับใช้จริงเลยครับก็จะไป
ใช้จริงเลย
จากแม่ทาไปแม่ฮ่องสอนนั่นแหละครับ แล้วก็อีกทีนึงก็ไปจากแม่ทาไปแจ้ห่มครับระยะทางก็พอกัน
โอ้โหเยี่ยมมาก
ซึ่งก็หมดเหมือนกันครับ แต่ถ้าไปทางแจ้ห่มจะเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยครับบ้านจะเหลือศูนย์ครับ
ถ้าเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วอาการรถจะเป็นยังไง
จะเริ่มมีเตือนครับ มีเตือนว่าแบตเตอรี่ high volt เริ่ม low แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วต้องทำยังไงต่อ
ก็จริงๆก็ยังไม่ถึงขั้นกับรถดับครับ ผมก็ไปที่ถึงบ้านปกติครับ
อืม พอถึงบ้านปุ๊บเนี่ยชาร์จได้เลยหรือว่าต้องรอแป๊บนึงก่อนให้มันเย็นก่อน
ผม ผมชาร์จเลยครับ เพราะว่าผมตอนขณะที่ใช้อะครับ
โดย
แบตก็ไม่มีอุณหภูมิอะไรอยู่
อ๋อโอเค
ก็เลยชาร์จอีกอย่างผมชาร์จเป็นแบบชาร์จธรรมดาชาร์จช้าครับ
แล้วตอนไปที่ปางมะผ้าเนี่ย ตอนชาร์จเนี่ยใช้ไฟบ้านทั่วไปเนี่ยเหรอ
ใช่ครับใช้ไฟบ้านทั่วไปครับ
มันกี่เฟสไฟบ้านที่ใช้ทั่วไปกี่เฟส
เอ่อ single phase ธรรมดาครับ เป็นเพราะว่าเครื่องชาร์จที่เราไปที่ผมเอาไปครับเป็นเครื่องชาร์จแบบธรรมดา
อ่า
เป็นเครื่องชาร์จฉุกเฉินที่ติดอยู่กับตัวรถอะครับ
แสดงว่าไฟบ้าน สิบห้า แอมป์ single phase เอาอยู่เหรอ
ห้าแอมป์ก็ได้ครับ
ห้า แอมป์ก็ได้
ใช่ครับ เพราะผมไปถึงเนี่ยหม้อธรรมดาหม้อห้าแอมป์
แล้วมันจะมีผลให้ไฟลุกไหมสายไฟไหม้อะไรต่างๆที่เขาบอกตามทฤษฎี
ไม่ครับเพราะว่าเขาคุมเขาคุม แอมป์ไว้แล้ว
อ๋อคุมไว้แล้ว
ครับผมใช่ครับ
คุมผ่านเครื่องชาร์จใช่ไหม
ถูกครับ
โอเคเยี่ยมมาก ขอบคุณวีมากนะที่ให้ข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์มากสำหรับคนใช้
ครับพี่
MG EP เนาะซึ่ง
ครับ
เวอร์ชันที่สองกำลังจะออก ตอนนี้นะเร็วๆนี้ วีก็เป็นคนแรกๆที่ได้เปิดซิง โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ เสียงก็จะเบามากโชคดีครับวีโชคดีครับเราเจอกัน ครับ อู่รถไฟฟ้า ดับเบิลยู พี อี วี นะฮะก็เป็นทีมงาน คนสำคัญของ The Jungle Rider นะเป็นผู้ที่ ช่วยกันสร้างรถ เอ ที วี ไฟฟ้าสมรรถนะสูง สำเร็จ